ว้าวเธอเป็นนางแมวที่ยั่วสวาเธอคือปีศาจสุดเซ็กซี่กว่าคะเปิด EP อย่างเป็นทางการค่ะ EP อะไรวะฮะเธอทำผักฉันแบบนี้ไม่ได้นะฮะ พี่แตงกวานิดนึงเพราะว่าจะมีขาดไข่ อุ้ยขาดไข่ สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับพี่ซีแล้วก็ ใครคะ
แตงกวาค่ะ
วันนี้เราจะมาหาเมนูอะไรเอ่ยคะทำหมูกระทะค่ะ สวยๆอุ้ยมาดูแบบว่าชุดซ้ำกันก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าวงการบันเทิงอ่ะเนาะก็ต้องชุดซ้ำกันนิดนึง ไหนครับผัก เงียบที่หลีเลย ไม่มีเลยค่ะวกกลับวกกลับวกกลับร้านเดิมสุดท้ายร้านเดิมกูไม่ เรากำลังเลือกหมูอยู่ค่ะเราจะมาส่งแบบว่าส่งหน่วยเหนือหน่วยซิลของเราไปเลือกค่ะ คุณพี่แตงกวานะคะตอนนี้ก็เลือกเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นกลุ่มหม่าล่านะคะนางเลือกแล้วก็หมูเนื้อฮา หมูน้ำผึ้งแต่ว่าหมูสไลด์แบบนี้นางไม่หยิบเลยนะคะไม่มีอยู่ใน plan ฉันเอาหยิบแล้วค่ะฉันคือนางหยิบแล้วค่ะ นี่แล้วค่ะ ถ้าไม่พูดก็คือไม่หยิบ นี่ค่ะกำลังแดกเครื่องในนะคะ2 3โอเคเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนี่เท่าไหร่หมูแล้วเท่าไหร่เอ่ย
หมู 160
160 น้ำจิ้ม60 บาทแล้วก็นี่จะผักของเราผักก็ประมาณ20 บาทค่ะแล้วนี่คืออุปกรณ์เราครบแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมไม่มีแล้วเนาะอุปกรณ์หมูกระทะของเราไปเราข้ามฝั่งนี้ก่อน โอเคเราขอตัดภาพการซื้อของตลาดแค่นี้นะคะเราจะไปต่อที่ห้องค่ะ ว้าว เธอเป็นนางแมวที่ยั่วสวาทเธอคือปีศาจสุดเซ็กซี่ปีศาจสุดเซ็กซี่มาอีกแล้วกับ EP นี้ของเราก็คือหมูกระทะค่ะหมูกระทะค่ะ10 ปี 10 ชาติของเราก็คือหมูกระทะนี่คือนำเทรนด์มากวันนี้ก็คือแต่งหน้าแบบว่าชิปปี้เบาๆเนาะ shimmer ตาแบบส้มๆเป็นประกายแล้วก็ปากแล้วซีดๆเหมือนผัวทิ้งเนาะกับชุดสีแดงเรืองฤทธิ์ชุดนี้ค่ะแล้วก็กับเพื่อนสาวคนใหม่ที่มาร่วม <coughs> กว่าคะเปิด EP อย่างเป็นทางการค่ะ EP อะไรดีวะ หมูกระทะ รอบที่ 1,000 แล้วกันค่ะไปค่ะตั้งไฟค่ะกินค่ะ เปิดไฟแล้วค่ะคุณแตงกวาค่ะใส่ผักใส่อะไรเลยค่ะเดี๋ยวคุณพี่คือเดี๋ยวขอถือกล้องถ่ายคุณแตงกวาก่อนค่ะช่วงนี้นะคะมาแล้วค่ะอ้าว อันนี้คืออะไรคะคุณแตงกวาใส่ผักนะคะ คือทำไมรอบนี้ถึงอยากจะกินซุกี้หมูกระทะอีกแล้วครับคุณแตงกวาคือหิวเหรอ
หิวค่ะ
หิวนะคะหิว
3 เดือนแล้วยังไม่ได้กินเนี่ย
มันโนและฉันจำได้ว่ารอบก่อนนานๆนี้เพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอ
จริงเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานแล้ววันแรกก็เลยแบบ
อ๋อทำงานวันแรกในหยุดตั้งแต่ช่วง Covid มาเนาะ ตายแล้วคืออะไรอ่ะคือหมายความว่าอะไรอ่ะฮะ เธอทำผักฉันแบบนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้ค่ะคุณแตงกวาเติมผักค่ะสวย
พรุ่งนี้ฉันต้องทำงานแล้ว
ๆแม่แตงต้องงานคือวันนี้ก็คือแบบเลี้ยงฉลองเนาะก็คือวันนี้เราก็กินหมูกระทะด้วยความงบอะไรไม่เยอะเนาะ หมูไอ้อะไรหมูต่างๆพี่ก็คือบอกตั้งแต่ตลาดแล้วว่าราคาเท่าไหร่เนาะก็คือกินแค่นี้เพราะเรากินแค่2คนอุ้ยใส่ไข่ไหมมาแล้วค่ะนี่ค่ะพี่ซีก็ด้วยความแบบสวยพี่แตงกวาก็มาว่าใส่หมูแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือไข่นะคะพี่ซีก็ต้องแบบบำรุงไข่กับพี่แตงกวานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ขาดไข่ อุ้ยขาดไข่ ขาดไข่ เป็นผู้หญิงเปรี้ยวๆเนาะไม่มีผัวบล็อกตาแบบ shimmer ดูสิคะทุกคนค่ะ บาๆปิงปริง อุ้ยตอนนี้ก็มาคลุกคลามากค่ะพี่แตงกวาค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่ากินมากเป็นไงน้ำซุปเป็นไงบ้างครับพี่แตงกวาค่ะน้ำซุปเป็นไงบ้างตอนนี้
อร่อย
เลิศชัวร์นะ
จะชิมดูอ่ะ
อ้าวไม่ใช่กินเลย ขั้นตอนนี้คืออะไรครับพี่แตงกวาค่ะคือปอกไข่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แม่ซีขออนุญาตแบบนั่งหน้ากล้องเลยแล้วกันเพราะว่า แบบจะได้ไม่ได้เห็นแบบชัดๆเนาะสวยๆอะไรจ๊ะ
แกเอาไอ้นี่มาใส่ นั่นน่ะอยู่ในถ้วย
เครื่องในนี่หรอ จะไม่กินอีพาลายนะ
ฉันกินมา
เหม็นข้าวแยกหม้อฉันเลยนะหนี กินเนื้อวัว
โอ้
รับไม่ได้อะค่ะ
Okay.
ปิดฝาไม่ใช่ว่าปิดฝาไม่ได้
ก็ใช่ลงก่อนไง
ลงก่อน อันนี้คือEP หมูกระทะเราก็อยากที่บอกเนาะเป็น EP ที่ประมาณสัก3 EP ถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือหมูกระทะมา3รอบแล้วเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแหละก็คือเบื่อถือว่าแบบกินหมูกระทะปิกนิกกับเพื่อนๆอีกแล้วแหละเนาะ เพื่อนๆทุก EP เหงา ยังไงก็หมูกระทะไป ยาวๆปิ้งๆย่างๆสำหรับใครชอบแบบสไตล์แบบหมูกระทะปิ้งย่างก็ดูได้นะคะเอาไปทำกินกัน บ้านใครอยู่โซนไหนโซนไหนก็คือได้เลยค่ะ มาคือจริงจังกับการย่างหมูนะคะเนี่ย
อืม
ดูรีบเหรอคะหรือว่าหิวหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ไม่มันสุกแล้วน่ะกิน
สุกแล้วหรอ
นี่ไง
ก็คืองงมากนะคะพี่แตงกวาคือไม่ได้ซื้อแบบหมูสไลด์มานะคะแบบซื้อแบบอีหมูแผ่นแบบนี้ค่ะ คืองงมากคือดิฉันอยากกินหมูสไลด์แต่พี่แตงกวาบอกว่า
Okay.
น้ำแข็งมันน้ำแข็งกรอบกลัวว่าจะหนักก็เลยว่าได้กินหมูนี้นะคะ ก็คือไม่ได้กินนะคะหมูสไลด์นี้อดไป ได้กินหมูแผ่นนะคะ
อืมอืม
คลุกคลิกมากอุ้ยตายน้ำแตกแล้วค่ะน้ำแตกแตกกระจายแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ซีขอชิมก่อนอันนี้คือน้ำจิ้มเราซื้อมาจากตลาดเนาะที่ร้านแบบร้านขายเนาะอร่อยกว่าไม่รู้นะรอบนี้ไม่ได้แบบว่าชิมก่อนนะคะ
อร่อยไหม
ยังไงอ่ะ
อืม
อร่อยนะ พี่ว่าสำหรับพี่อ่ะมันจืดมันเผ็ดมันไม่ได้เข้มข้นเหมือนพวกน้ำจิ้มแบบที่เขาขายตามในห้างอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าตามร้านหมูกระทะว่าไหม
อร่อยเนาะ
อร่อยเหรอสำหรับพี่ว่ามันจืดๆมันได้รสเผ็ด จืดๆรสเผ็ดจืดอ่ะ มันยังไม่เข้มข้นพอสำหรับพี่นะแต่ว่าพี่แตงกวาบอกอร่อยคืออร่อยเขาเลยเนาะ อาจจะกินไม่เหมือนกันแหละดูออก อร่อยมากอุ๊ยเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่อะไรครับทุกคนน่ากินมากดูสิไก่แม่ตึงอะไรนะไก่อะไรนะ
ไม่ชอบ อะไรทุกอะไรไม่แบบสักอย่าง
เออแดกคือเนาะแดกมันต้องถามมากแดก โอ้ย EP หมูกระทะไม่รู้จะพูดอะไรดีเนาะก็คือกินหมูกระทะแหละไม่ได้ไปกินรีวิวที่ร้านเลยอ่ะ ก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนแล้วกันยาคือร้านอาหารเริ่มเปิดแล้วแต่พวกพี่คงไม่ได้ไปรีวิวอยู่ดีเพราะว่าเขามีเลยนะกฎหมายบอกว่า ต้องฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มหรือว่ามีผลตรวจสควอตจมูกอะเนาะ ประมาณ3 วันถึงจะเข้าไปทานที่ร้านได้ พวกพี่ก็คือมันยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ยังไม่ได้จองคิว และก็ ไม่ได้ว่างไปตะคอสที่โรงพยาบาลเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้รีวิวต้องแบบถ่ายที่บ้านอีกยาวไกล เนาะ ปวดตับ ปวดตับกินตับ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  อร่อยอ่ะ พี่แตงกวาเขาไม่พูดกับเราเลยเนาะเหมือนเขามากินคนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ
อร่อยอร่อยก็ย่างให้กินเนี่ยกินลงไป
อ่ะ มันสุดๆอ่ะ
มันไม่อร่อยหรอ
อร่อย ยังไม่ออกว่าย เก็บฟัน เดี๋ยวขอลองผักบ้างนะทุกคนผัก ก็คือแบบไม่ได้กินเอาอิ่มนะคือแบบกินว่าแบบแบบคุยกับเพื่อนนั่งคุยกับเพื่อนต่างๆพี่อะไรนะพี่แตงกวาเนาะเลิศเลิศ คุยบ้างก็ได้นะคะแบบคือเหงาแหละเจนก็คือเหงา
อร่อย เอาเห็นมาค่ะจะถามมาสิ
บางทีก็คือช้อนมันคือลำบากมันใหญ่ไป <laughs> ไม่เข้ากันกับว่าหมูกระทะฉันสักเท่าไหร่ อร่อยอ่ะทุกคนค่ะ ร้อนมากคือฟันขึ้นแบบว่ากุกคลักกุกคลัก ร้อนทุกคนค่ะร้อนมาก ก็คือตอนแรกพวกพี่ว่าจะซื้อกิมจิมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าแบบถ่ายสองคนมันถ่ายลำบากนี่ค่ะทุกคนกับกินผักห่อนี่จ้า อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยลูกอ่ะ แม่แตงกวาก็จริงจังมากกับการปิ้งค่ะทุกคนหาดูกัน มันหมูแหละ หมูบดก็ตัดเนื้อนางมากินค่ะ
Okay. Okay.
วันหยุดก็จะมาประมาณนี้แหละถ้าเป็นวันหยุดที่จี
ก็คือไม่ทำกับข้าวกินก็
นอนเออนอนเออ
เดี๋ยวอย่างหลังมากกว่าคือนอน
เพราะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่แต่ห้อง
เผ็ด
เมื่อก่อนอะ ถ้าวันหยุดที่จีก็จะไปเดินอะไร
ตลาด
อืมสวนจะอืม
มันจะจ้า มันร้อนมาก
อันนี้อร่อย จะกินไหม
ที่บอก ทุกคนคะฉันลืมไปว่าฉันเพิ่งตักขึ้นมาแล้วเข้าปากเลย ร้อนค่ะอีดอก ลิ้นเกือบสุกน้ำตาไหลทุกคนค่ะน้ำตาไหลเลยค่ะ เราขึ้นก่อนตั้งไง โอ้โหมันร้อนมาก ไม่กว่าตักไข่หรือยัง บำรุงไข่ก่อนนะคะทุกคนค่ะดูโอ้โหมีความแบบคุกรุ่นมาก ร้อน แอน พี่แตงกวาเขาเอาผักใส่ก่อนไหม ผักอร่อยอ่ะแต่มันก้านยาวมากเลยอ่ะ ตอนนี้พี่จีอยากได้จานแล้วอ่ะเพราะว่ามันร้อนอ่ะ อร่อยมาก
Okay.
ร้อน เดี๋ยวว่าแซ่บนะเดี๋ยวพวกหมูหมักน้ำมันลมมะนาวก็โอเคอยู่นะได้กลิ่นแบบหอมๆอยู่นะ โอเคอยู่นะ
แต่ก็ลองกินพวกนี้บ้างไม่ใช่กินแต่แบบสามชั้นมันอ้วน
ดูจากร่างพวกเราแล้วไม่น่ากลัวอ้วนเลยล่ะกลัวอ้วนเลยล่ะ น่าคือว่าทำยังไงให้ผอมผอม เลิศเลิศร้อนมาก ดูค่ะทุกคนค่ะมีความแบบว่า เดี๋ยวยังไงพวกพี่ขอตัว กินกันก่อนนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไว้มาติดตอนจบด้วยกันกับทุกคนค่ะ ไปค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
ดูดีนะคำนี้โอเคค่ะนี่ก็คือตอนนี้เราสองท่านก็คือไง อิ่มแล้วก็คือติดอยู่ตรงคอหอยคือท้องไม่จะแบบว่า คือแบบขย้อนออกมาแล้วเพราะด้วยความที่แบบไม่หมดแล้วนะคะ ก็คือเราขอแบบว่า พูดแล้วกันว่าคือแบบหมูกระทะรอบนี้คือแซ่บไหม
แซ่
แซ่บอีดอกสรุปว่าคืออร่อยแต่ว่ามาเค็มตรงปิดท้ายนิดนึงเพราะว่าด้วยความเสียดายน้ำซอสซื้อมาแพงก็เลยใส่หมดเค็มไปนิดหนึ่งแต่ว่าอร่อยภาพรวมคือรสเนาะหมูก็150
บ
160น้ำจิ้ม60 บาทส่วนผักก็20 บาท15 บาทพี่ไม่แน่ใจคือโอเคเนาะสองท่านก็คือเหลือนะไม่ใช่ไม่กินหมดคือเหลือนะทุกคนขาดูกันว่าทุกคน ก็คือยังมีความแบบว่าเหลืออยู่ด้วยนะเพราะว่ากินไม่หมดก็คืออิ่มแน่นมากยังไงก็ EP นี้ก็อาจจะเหมือนเดิมพี่แตงกวาเนาะอาจจะแบบไม่มีอะไรเยอะแต่ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็คือถ่ายไปว่างๆหน่อยเนาะดูออก ให้คือเศร้าใจ สำหรับพี่ว่านะการกินหมูกระทะก็คือ กินได้เนาะกินกับเพื่อนกินกับครอบครัวแบบช่วง Covid เพราะเราออกไปกินแบบข้างนอกก็คือไม่ได้เนาะด้วยการแบบเว้นระยะห่างอะไรอย่างแบบไม่เหมือนใกล้ชิดเหมือนกินที่บ้านเนาะเพราะว่าเราก็แบบ ไม่ได้ไปรับเชื้อที่ไหนก็คืออยู่ด้วยกันก็คือกินกันแค่นี้ก็คือโอเคปลอดภัยแน่นอนเนาะโอเคไงก็สำหรับ EP นี้พวกพี่สองคนคือต้องฝากกันด้วยเนาะพี่แตงกวาเนาะงั้นพวกพี่สองคนต้องไปแล้วนะคะ ไงก็ฝาก EP ด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์ด้วย
กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะคะได้แบบแจ้งเตือนแล้วพวกพี่สองคนสวยๆมากันอาจจะงงบ้างพี่แตงกวาพี่ก้อยมาไม่สับสนนะแต่ละวันเนาะโอเคไปค่ะบ๊ายบาย